สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ทีนี้เรามาต่อ EP ที่แล้วนะคะ ตอนนี้เรามาถึงรอบพอดี เห็นไหมคะ รอบงานพอดี ตอนนี้ครูใหม่ถักไว้ที่เหลือง3หลัก แล้วก็แดง1แขนนะคะ ทีนี้เราถักแดงแล้วเราเริ่มรอบใหม่ขึ้นรอบใหม่แล้วนะคะ1แขนแล้วก็1หลักนะคะ สีแดง ค่ะ1แขนแล้วก็1หลักนะคะ ล็อกงาน ล็อกงานคือเสียบไม่ให้เข็มมันด้านงานมันพลิกไปพลิกมานะคะ ล็อกงานเปลี่ยนสีได้เป็นสีเหลืองนะคะ1หลัก 2หลัก 3หลัก 4หลัก 5หลัก ล็อกงานนะคะ เปลี่ยนสีได้ เปลี่ยนสีแดงนะคะ 1แขน 1แขนแล้วก็1หลักนะคะ ล็อกงาน สีเหลืองนะคะ เปลี่ยนสีเหลือง 1หลัก 2หลัก 3หลัก 4หลัก 5หลัก ล็อกงานเปลี่ยนสีได้นะคะ สีแดง มีเพื่อนๆทักแชท ครูใหม่บอกว่า ครูใหม่ช่วยถักช้าๆหน่อย ดูไม่ทัน <laughs> ครูใหม่จะพยายามถักให้เพื่อนๆดูแบบช้าๆนะคะ แดง1หลัก1แขนนะคะ ล็อกงานนะคะ เปลี่ยนสีได้เป็นสีเหลือง 1หลัก 2หลัก 3หลัก 4หลัก 5หลัก ล็อกงานแล้วก็เปลี่ยนสีได้นะคะ นะคะ 1แขน 1หลักนะคะ สีแดง ล็อกงานค่ะ เปลี่ยนสีเหลืองนะคะ เปลี่ยนสีเหลืองขึ้นมา 1หลัก 2หลัก 3หลัก 4หลัก 5หลัก ล็อกงานเปลี่ยนสีแดงขึ้นมานะคะ 1แขน 1หลัก 1หลัก 2หลัก 3หลัก 4หลัก 5หลัก 1แขนะคะ แล้วก็1หลัก เปลี่ยนสีได้นะคะ ล็อกงาน สีเหลืองนะคะ 1หลัก 2หลัก 3หลัก 4หลัก 5หลัก 1แข ล็อกงานเปลี่ยนสีได้นะคะ เป็นสีเหลืองขึ้นมา 4หลัก 5หลัก 1แข ล็อกงานนะคะ เปลี่ยนสีเหลืองนะคะ 2 3 4 5นะคะ สีเหลืองครบ5หลักแล้วนะคะเพื่อนๆ5หลักนี้มันจะไม่ตรงรูแขนนะคะ เพราะมันเขาครบรอบแล้วนะคะ ทีนี้นะคะเราจะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะคะ สีแดงรอบนี้นะคะ แดงจะตรงกันนะคะ แดงจะตรงกันกับรอบแรกนะคะ เปลี่ยนสีแดงค่ะ ตรงกันกับรอบแรกแล้วก็แขนนะคะ ทำแขนนะคะ รอบนี้นะคะ เราขึ้นรอบใหม่แขนข้างล่างกับข้างบน แขนรอบที่แล้วกับรอบนี้จะตรงกันนะคะเพื่อนๆจ้ะ แล้วก็ ล็อกงานเปลี่ยนสีเหลืองขึ้นมา 2หลัก 3หลัก 4หลัก 5หลัก 6หลัก 7หลัก อันนี้เราขึ้นรอบใหม่นะเพื่อนๆ รอบใหม่นะคะ ดอกนี้นะคะ ดอกที่1นะคะ จะมี7หลัก อันนี้ดอกที่8ยังมี5หลักนะคะ อันนี้เราขึ้นรอบใหม่แล้วนะคะ 7หลักนะคะ 7หลักแล้วก็ล็อกงานเปลี่ยนสีได้นะคะ สีแดงแขรอบนี้กับรอบที่แล้วจะอยู่ตรงกันนะคะเพื่อนๆใส่แข1แข ล็อกงานเปลี่ยนสีได้ 1 2 3 4 5 6 7ล็อกงานเปลี่ยนสีได้ 1แขนะคะ 6 7ล็อกงานเปลี่ยนสีได้ บางทีครูใหม่ก็ลืมนะ นับในใจเพื่อนๆไม่ได้ยิน <laughs> 1แข 1หลัก 2หลัก 3หลัก 4หลัก 5หลัก 6หลัก 7หลักนะคะ 7หลักแล้วก็1แข 1หลัก 2หลัก 3หลัก 4หลัก 5หลัก 6หลัก 7หลัก 1แขนนะคะ เดี๋ยวนะคะหลักที่เก็บไปกินช่องของเพื่อนละเดี๋ยวถอดถักใหม่ วันนี้ไม่ได้ใส่แว่นนะคะ มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ เดี๋ยวต้องหาแว่นและเป็นเพื่อนเดี๋ยวแป๊บนึง หาแว่นก่อน แว่นอยู่ในกระเป๋าอ่ะ เดี๋ยวนะหาแว่นแป๊บนึง ใส่แว่นแล้ว กี่มองไม่เห็นเลย โอเค เปลี่ยนสีได้1แขนนะคะ ล็อกงานเปลี่ยนสีได้นะคะเป็นสีเหลืองนะคะ 1 2 3 4 5 6 7ล็อกงานเปลี่ยนสีได้นะคะ 2 3 4 5 6 7เปลี่ยนสีได้นะคะ นี่เป็นรูแขนนะคะเพื่อนๆอันนี้คือดอกที่8นะคะเหลืองดอกที่8นะคะ 1 2 3 4 5 6 7เห็นไหมคะ ครบ7หลักแล้วนะคะ เปลี่ยนสีได้นะคะ เปลี่ยนเป็นสีแดงขึ้นมานะคะ อันนี้เราจะขึ้นรอบใหม่นะเพื่อนๆ เราจะขึ้นรอบใหม่ เราจะถักสีแดง 1หลัก เพื่อนๆที่ถักข้างขวานะคะ ถักตามที่ครูใหม่พูดได้นะ ถ้าดูลายแล้วมันงง1แขน 1หลัก แล้วก็1แขนนะคะ รอบนี้นะคะ ขึ้นรอบใหม่สีแดงจะเป็น1หลักและ1แขนนะคะ ล็อกงานแล้วก็เปลี่ยนสีได้เป็นสีเหลืองนะคะ 1หลัก 2หลัก 3หลัก 4หลัก 5หลักนะคะ ครบ5หลักแล้วเปลี่ยนสีได้นะคะ สีแดงค่ะ 1หลัก 2หลัก 3หลัก 4หลัก 5หลักนะคะ แดง5หลักนะคะ เปลี่ยนสีได้นะคะ สีเหลืองค่ะ 1หลัก 2หลัก 3หลัก 4หลัก 5หลักนะคะ เปลี่ยนสีได้ค่ะ สีแดงนะคะ 1หลัก 2หลัก 3หลัก 4หลัก 5หลัก หลักที่5นี่เป็นรูแขนนะเพื่อนๆ ครูใหม่ลืมพูดอีกแล้วนี่ 1 2 3 4 5 4 กับ5นี่เป็นแขนนะคะ ลงรูเดียวกันนะคะ เปลี่ยนสีได้ค่ะ 1หลัก 2หลัก 3หลัก 4หลัก 5หลัก เปลี่ยนสีได้ค่ะ 1หลัก 2หลัก 3หลัก 1แขนนะคะ นี่ 3หลัก 1แขน 1หลัก 2หลัก 3หลัก 4หลัก 5หลัก เปลี่ยนสีได้นะคะ 1หลัก 2หลัก 3หลัก 1แขนนะคะ 1หลัก 2หลัก 3หลัก 4หลัก 5หลัก เปลี่ยนสีได้นะคะ 1หลัก 2หลัก 3หลัก 4หลัก 5หลัก
8
1หลัก 2หลัก 3หลัก 4หลัก
8
5หลัก เปลี่ยนสีได้นะคะ สีแดงเด้อ 1หลัก 2หลัก 3หลัก 4หลัก 5หลัก เปลี่ยนสีได้นะคะ สีเหลืองค่ะ 1หลัก 2หลัก 3หลัก 4หลัก 5หลัก 1หลัก 2หลัก 3หลัก 1แขนนะคะ อันนี้คือดอกที่8นะคะ ที่กำลังถักอยู่นี้นะคะ 1หลัก 2หลัก 3หลัก 4หลัก 5หลัก พอแค่นี้ก่อนนะคะ เรามาพบกัน EP หน้านะคะ EP นี้ เอาพอแค่นี้ก่อนเนาะ